ขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติรายงานสถานการณ์น้ำและการคาดการณ์ในพื้นที่ภาคใต้ ขอเรียน
น้ำ20 ปีที่วางไว้ เราจะต้องทำให้มันยั่งยืน แล้วแก้ปัญหาไม่ใช่มาแก้
ครับได้กองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้มีการออกประกาศแจ้งเตือนไป2ฉบับนะครับในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 1 ฉบับ แล้วก็ในวันที่
ขอพระพุทธสิทธิมงคลนะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดนราธิวาสครับ
น
ายกองค์การบริหารอำเภอตำบลมูโนะครับผม
Itu dia. Jadi dan itu dekat lagi dah. Dekat dah.
Kalau kecil tahu bang nama ya. Untung jadi ngaji mundur ni, boleh duit nah.
จริงผมก็มา3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ บ่อยปีหนึ่งก็มาหลายครั้งมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเราพอกินพอใช้เราก็มีน้ำใช้มีน้ำท่วมน้ำแล้ง
Saya tu, dah makan air tu, kalau boleh tu air kita makan air rebus dah, air rebus dah, air rebus. Awal-awal air.
ค่ะก็เป็นความปรารถนาดีนะคะที่พวกเรามอบให้กับชาวกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนนะคะที่มาในณที่นี้นะคะแล้วก็อีกหลายๆหลังคาเรือน
นะครับก็ทำความเสียหายแล้วก็ ส่วนที่เราทำไว้ก็ชำรุด นะครับ
เช้าครับเผื่อท่านกรุณาสั่งการว่ามีช่องว่างบริเวณฟันหลอประมาณ 4.5 กิโลยังไม่มีหน่วยงานที่ดำเนินการครับท่านครับ
นะครับซึ่งท่านเองก็ได้มีการลงพื้นที่ช่วยเหลือแล้วมาก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ท่านจะมากล่าวต้อนรับ
ตลอดเวลาก่อนที่จะมาถึงช่วงนี้ว่าท่านได้ปฏิบัติภารกิจนะคะก่อนที่จะมาถึง
สวัสดีครับพี่น้องชาวสุไหงนั้นผมก็ได้พบกับผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสทุกคนนะครับ
Lagi kami kali dah tak esok. Lalu wak tak wak di beri sampai tapi tu dah tak perlu selalu yang tak baik. Dah kita kena ucap terima kasih boleh tahu sekali lagi. Tanya sekali lagi. Ini tu. Semua dia jaga kau kita. Dan kita tu kita yang kosong pula.
วันนี้ได้มาเห็นลุงมอบตัวจริงๆนะคะได้สัมผัสด้วยเชื่อว่านอกจากถุงยังชีพนะคะ